สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะ อาจารย์นิตยาศรีบรมนะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการติดเชื้อในเด็กนะคะ ซึ่งโรคที่เราพบบ่อยนะคะ ก็คือโรคมือเท้าปากค่ะ ค่ะโรคมือเท้าปากนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งพบบ่อยนะคะในเด็กแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 5 ปีนะคะ สถานที่ที่เราพบว่ามีการแพร่ระบาดที่บ่อยที่สุดก็คือจะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ แล้วก็โรงเรียนค่ะ โรคนี้นะคะมักจะพบว่ามีการระบาดในช่วงฤดูฝนนะคะ ซึ่งก็คือช่วงนี้นั่นเองนะคะ โรคมือเท้าปากนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มีชื่อที่เรียกว่า เอนเทโรไวรัส 71 นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า EV71 ก็ได้นะคะ โรคนี้มีวิธีการดูแลอย่างไรบ้าง มีการติดต่ออย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกันค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะ มีอาการแสดงอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วโรคมือเท้าปากนะคะ จะเริ่มจากมีไข้ 1-2 วันนะคะ หลังจากที่มีแผลเกิดขึ้นในปากนะคะ หลังจากนั้นจะเริ่มมีอาการเจ็บปากนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะ จากนั้นจะเริ่มมีตุ่มหรือว่ามีผื่นเป็นจุดแดงๆขึ้นนะคะ จริงๆแล้วในผู้ใหญ่ก็สามารถเป็นโรคมือเท้าปากได้นะคะ ซึ่งโรคมือเท้าปากนะคะ ตุ่มสามารถขึ้นบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ขึ้นบริเวณในริมฝีปากได้นะคะ บางรายเนี่ยอาจจะมีผื่นที่แขนขาเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบริเวณข้อศอกนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงอยู่ประมาณ 2-3 วันแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์อาการจะดีขึ้นและสามารถหายไปเองได้ค่ะ ในกรณีที่เป็นแบบไม่รุนแรงนะคะ แต่โรคนี้นะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าภาวะแทรกซ้อนนะคะ เช่น จะทำให้เด็กเล็กนะคะ รับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ก็จะเกิดภาวะขาดสารน้ำและขาดสารอาหารได้ค่ะ ส่วนในผู้ใหญ่นะคะ คนที่เป็นโรคมือเท้าปากเนี่ยเราพบว่าอาการจะไม่รุนแรงนะคะ แล้วก็สามารถแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นได้นะคะ แม้ว่าตัวเองจะมีอาการที่ไม่รุนแรงค่ะ เรามาดูว่าโรคมือเท้าปากมีการติดต่ออย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วโรคมือเท้าปากสามารถติดต่อได้ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือติดต่อทางน้ำมูก น้ำลายนะคะ เสมหะ ตุ่มหรือว่าผื่นบริเวณผิวหนังนะคะ แม้กระทั่งอุจจาระนะคะ ก็ยังสามารถเป็นจุดที่แพร่กระจายเชื้อได้นะคะ เช่น เด็กนะคะที่สัมผัสของเล่นนะคะ ชิ้นเดียวกันภาชนะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าอาหารนะคะ ที่มีการปนเปื้อนของเชื้อนะคะ หรือว่าสารคัดหลั่งเช่นอุจจาระน้ำมูกน้ำลายก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะนำเชื้อโรคนะคะ ผ่านการสัมผัสนะคะ เช่นมือนะคะ หากรับประทานอาหารโดยที่ไม่ล้างมือนะคะ หรือว่าผู้เลี้ยงดูเนี่ยไม่ได้ล้างมืออย่างถูกสุขลักษณะนะคะ ก็สามารถเป็นจุดนำเชื้อโรคได้นะคะ จากการศึกษานะคะ เราพบว่าโรคมือเท้าปากเนี่ยมักจะระบาดนะคะ ในโรงเรียนชั้นอนุบาล ซึ่งเป็นชั้นเด็กเล็กนะคะ สถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยนะจะมีอาการหลังสัมผัสโรคประมาณ 3-5 วันค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะ จะมีการรักษาและการวินิจฉัยอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การวินิจฉัยโรค แพทย์จะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายนะคะ เพื่อทำการวินิจฉัย หากอาการ ไม่รุนแรงหรือว่าอาการไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะต้องมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่เป็นโรคมือเท้าปากเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วโรคมือเท้าปากนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งไม่มียารักษาที่เฉพาะเจาะจงนะคะ การรักษาเนี่ยจะเป็นการรักษาแบบประคับประคองเพื่อบรรเทาอาการนะคะ เช่น หากมีไข้เราก็จะดูแลเช็ดตัวลดไข้นะคะ แล้วก็หากมีแผลในปากเราก็จะใช้วิธีการป้ายยาชาหรือว่าทายาชานะคะ เพื่อลดอาการเจ็บปากนะคะ ดูแลสุขภาพช่องปากสุขอนามัยให้มีความสะอาดนะคะ การรับประทานอาหารขณะที่เป็นโรคเนี่ยควรจะรับประทานอาหารอ่อนนะคะ แล้วก็อาหารรสจืดนะคะ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บแผลในช่องปากนะคะ หากเป็นในเด็กอาหารที่แนะนำได้แก่นมนะคะ เป็นนมแช่เย็นนะคะ น้ำดื่มแช่เย็น น้ำผลไม้แช่เย็น หรือว่าอาจจะเป็นโยเกิร์ตหรือว่าไอศกรีมก็ได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ หากอาการไม่รุนแรงนะคะ ผู้ปกครองสามารถดูแลเด็กที่บ้านได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ โรคมือเท้าปากในกรณีที่มีความรุนแรงเนี่ย หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนควรจะพาบุตรไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อดูแลให้ได้รับสารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำค่ะ อาการที่ต้องเฝ้าระวังและถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะ อาการแรกนะคะ เราพบว่าเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปากส่วนใหญ่นะคะ จะไม่รุนแรง แต่จะพบอาการแทรกซ้อนรุนแรงนะคะ ประมาณ 1 ต่อ 2,000 รายนะคะ ในกรณีที่เด็กเป็นโรคมือเท้าปากนะคะ อาการแทรกซ้อนที่รุนแรงที่เราพบมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาทนะคะ ก็คือเด็กจะมีอาการสมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ หรือผู้ป่วยจะมีอาการแสดงเช่น มีไข้ปวดศีรษะนะคะ มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ในเด็กอาจจะพบอาการชักเกร็งกระตุกได้นะคะ หรือว่ามีอาการเดินเซนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาการทางระบบประสาทนะคะ อีกอาการหนึ่งนะคะที่เป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงคือ ภาวะแทรกซ้อนทางระบบหัวใจนะคะ เช่นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ หัวใจวาย หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาน้ำท่วมปอดได้นะคะ วิธีการที่เราจะสังเกตนะคะว่ามีอาการรุนแรงหรือไม่นะคะ ในระบบนี้อาจจะมีในเรื่องของการหายใจเร็วผิดปกตินะคะ หอบเหนื่อยหรือว่ามีอาการเป็นลมได้นะคะ ซึ่งการรักษาที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในกรณีที่มีภาวะรุนแรงเนี่ยอาจจะทำให้เด็กเสียชีวิตได้นะคะ เนื่องจากไม่สามารถ คาดการณ์ได้ว่าผู้ป่วยของเรานะคะ จะเป็นชนิดรุนแรงหรือไม่รุนแรงนะคะ ดังนั้นผู้ปกครองเนี่ยควรจะต้องสังเกตนะคะ เช่น อาการผิดปกติที่จะ กลายเป็นภาวะที่รุนแรงได้นะคะ ซึ่งมีอาการดังนี้นะคะ ก็คือ 1 พบไข้สูงนานเกินกว่า 2 วันนะคะ แล้วรับประทานยาลดไข้ ไข้ไม่ลดลงนะคะ อันที่ 2 มีอาการอาเจียนนะคะ ร่วมกับมีอาการซึมไม่ยอมรับประทานอาหารนะคะ มีอาการกระตุกผวานะคะ เด็กมีอาการเดินเซ หรือพบอาการหายใจเหนื่อยหอบนะคะ ควรรีบพาเด็กมาโรงพยาบาลทันที เพื่อได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ หากเราพบว่าลูกเราเป็นโรคมือเท้าปากนะคะ ควรปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในกรณีที่เราพบว่าบุตรหรือว่าบุคคลของคนใกล้ตัวเรานะคะ เป็นโรคมือเท้าปาก ต้องหยุดโรงเรียนนะคะ ก็คือหยุดโรงเรียนเป็นเวลา 1 สัปดาห์หรือว่า 7 วันนะคะ หรือจนกว่าตุ่มน้ำตามร่างกายต่างๆนะคะ จะหายสนิทดีนะคะ เพราะว่าหากถ้าพาบุตรไปโรงเรียนเนี่ยอาจจะเกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้นะคะ อันที่2ต้องแจ้งกับทางโรงเรียนนะคะ อย่างเร่งด่วนนะคะ ว่าบุตรหลานของเราหรือว่าเด็กของเรานะคะ เป็นโรคมือเท้าปาก เพื่อที่จะให้ทางโรงเรียนนะคะทำการจำกัดเชื้อโรค แล้วก็ทำการดูแลทำความสะอาดป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ ภายในโรงเรียนด้วย รวมถึงผู้ปกครองนะคะ จะต้องแยกข้าวของเครื่องใช้นะคะ ออกจากบุคคลอื่นๆในครอบครัวนะคะ เช่นช้อนนะคะ ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารนะคะ ชามภาชนะต่างๆนะคะ ขณะที่เด็กมีการเจ็บป่วยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค รวมถึงดูแลสุขวิทยานะคะ ให้เด็กได้ล้างมือทำความสะอาดช่องปากนะคะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดตนเองหลังจากที่สัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรือว่าอุจจาระของเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กที่เป็นโรคนะคะ สามารถถ่ายทอดเชื้อโรคเนี่ยไปยังเด็กคนอื่น หรือว่าผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ เนื่องจากเชื้อนะคะจะอยู่ในสารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำลายอุจจาระเนี่ยได้เป็นเวลาหลายสัปดาห์นะคะ แม้ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะหายป่วยแล้วนะคะ ก็ควรทำความสะอาดของเล่นและสิ่งแวดล้อมทุกวันนะคะ ด้วยสบู่หรือว่าผงซักฟอกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำยาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถฆ่าเชื้อเอนโทโรไวรัสหรือว่าฆ่าเชื้อโรคของมือเท้าปากได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยควรใช้วิธีการล้างมือด้วยน้ำสบู่แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ผู้ปกครองนะคะขณะที่เด็กเจ็บป่วยเนี่ยไม่ควรพาเด็กออกไปนอกบ้านนะคะเช่นพาไปในสถานที่สาธารณะนะคะอาจจะเป็นบ้านบอลสระว่ายน้ำหรือว่าสถานที่ส่วนกลางอาจจะทำให้เด็กไปแพร่กระจายเชื้อโรคกับเด็กคนอื่นๆได้นะคะสำหรับปัจจุบันนะคะยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการรักษาสุขภาพอนามัยที่ดีนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะแล้วก็ระมัดระวังความสะอาดของน้ำอาหารแล้วก็ทุกสิ่งเลยนะคะที่เด็กสามารถนำเข้าปากได้นะคะแล้วก็ฝึกให้เด็กนะคะล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะทุกครั้งนะคะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะการพาเด็กไปในที่ชุมชนนะคะเช่นบ้านบอลสระว่ายน้ำนะคะเพียงเท่านี้นะคะบุตรหลานของผู้ปกครองนะคะก็จะปลอดภัยจากโรคมือเท้าปากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยนะคะได้หมดเวลาลงแล้วนะคะหากท่านผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นนะคะสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมนะคะและทีมงานนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ